บางของที่อื่นอาจจะแบบแข็งๆแต่ว่าลองท้าพิสูจน์ค่ะของ Dior บอกเลยค่ะว่านุ่มจริงๆนะคะเขียนง่ายแล้วก็นุ่มมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะพิสูจน์นะคะเดี๋ยวหลังจากจบการแนะนำตรงนี้เนี่ยเข้าไปพิสูจน์ได้เลยเพราะว่าดีจริงๆตัวนี้นะคะมีทั้งสีดำแล้วก็มีสีน้ำตาลด้วยใช่ไหมคะ
ครับแต่วันนี้เขียนดำให้นะครับ เส้นตาล่างนะครับเราก็จะเขียนด้วย liner ดินสอแต่ดินสอตรงนี้เป็นลักษณะของเนื้อครีม อาจอยู่ในรูปแท่ง เราจะเห็นว่า จะมีความรู้สึกว่าจะนุ่มแล้วก็ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ในระหว่างวันเนี่ยเกรงว่าจะมีความรู้สึกว่าน้ำตาไหลหรือว่ามีเหงื่อมันอาจจะซึมเลอะได้นะฮะ
เดี๋ยวจะเลอะ ค่ะ
เราก็จะแตะสีเข้มก็คือสีม่วงเข้มแตะทับเส้นดินสออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ นี่ตรงปลาย
เพื่อเพิ่มเขาเรียกว่า ช่วยกดแตะไม่ให้เกิดความมันของเส้นดินสอขณะเดียวกัน จะสร้างมิติของเส้นตาข้างล่างพร้อมกับการแก้ไขให้ลูกตาของเราเนี่ยมีความโตแล้วก็ความนุ่มนะฮะพร้อมๆกัน
ใช่แล้ว อันนี้คือเหมือนอายไลเนอร์ที่เป็นดินสอแต่จริงๆเราต้องเขียนด้านบนด้วยหรือเปล่าคะพี่เอก
เขียนด้วยครับแต่นี้ผมจะเน้นด้านล่างก่อน
อันนี้คือเริ่มต้น พี่เอกเขียนด้านล่างก่อนแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ
เห็นไหมครับว่ามิติ
นะคะ
เส้นตาใช่แล้วก็
มีมิติเพิ่มขึ้นนะคะ
ตาเราก็จะดูโตขึ้น
ขยับมาดูใกล้ๆได้นะคะมาไม่ต้องเกรงใจมาเลยได้เลยนะคะเพราะว่าจะได้เห็นเทคนิคต่างๆรายละเอียดนะคะเยอะๆ เอาล่ะนี่แอบดูนิดนึงดีกว่า ความคมของตาเริ่มมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนเนี่ยที่ชอบลักษณะของการ ชอบคมๆตาคมๆดูเทคนิคไว้นะคะแล้วก็คมแบบไม่เลอะด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยด้านล่างตรงนี้ก็เติมนิดๆนะคะ ใช้แปรงเกลี่ย
ให้กระจายขึ้นนะครับ
ค่ะ น้ำชาหลับไปยังคะยังเนาะ
ไม่ได้คุยเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ ปกติก็มี คนแต่งให้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าจะแต่งเองน้อย
หัวตานิดนึงนะครับผมแต่เป็นสีไฮไลท์นะครับ
หัวตาก็สีอ่อนๆเหรอีคะ
ส ไฮไลท์ครับ เป็นสีไฮไลท์คือสีโทนสีขาวสีครีมหรือว่าสีที่มีความเป็นประกายเพราะว่าเพื่อเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มความสดใสให้กับดวงตา
ค่ะ เฉพาะแค่หัวตาเท่านั้นนะคะจะได้ดู เป็นประกายนิดๆนะคะ
หัวตาไลท์เข้ามาครึ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับ ขณะเดียวกันเราก็ปัดส่วนเกินออกไปบ้างนะครับเพื่อทำความสะอาดไปด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะมันเลอะลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยผงอายแชโดว์ นะครับ
นี่ อย่าเพิ่งหลับนะคะนี่ <laughs> จะสวยนี่ก็ต้องนานนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วแต่งเร็วแต่ว่าที่ช้านี่ก็คือการอธิบาย
อธิบายไปด้วยนะฮะจริงๆเสร็จแล้วนะเนี่ย
ใช่เพราะอยากจะให้หลายๆท่าน
นะฮะเส้นตาบนใช้ดินสอเช่นเดียวกันวันนี้หลับตานิดนึงครับ
ค่ะเส้นตาบน
ชิดแนวเส้นขอบตาเลยนะครับด้วยเส้นดินสอ
ชิดกับขนตาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นการทำให้ตาดูคมขึ้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้เป็นเฉพาะแค่ดินสออย่างเดียวก็ได้เลยหรือเปล่าคะ
เป็นดิน
ต้องใช้อายไลเนอร์ด้วยไหมคะ
บางท่านนะฮะเราถนัดเป็นดินสอก็ใช้ดินสอได้เลยแต่บางคนบอกว่า
ค่ะ
ใช้ดินสอแล้วมีความรู้สึกว่า ยากก็เขียนเป็นลิควิดจะง่ายกว่าอันนี้คือแล้วแต่มุมมองนะครับแต่ว่าผมคิดว่า
แล้วแต่ความชอบความถนัดของคน
ใช่ความถนัดแต่ความรู้สึกนะฮะผมคิดว่าลองเปลี่ยนมาเป็นใช้เป็นดินสอเขียนขอบตาบ้างเพื่อมีความรู้สึกว่าดวงตาดูนุ่ม
ค่ะ
ไม่คมชัดมากจนเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ลืมตานะครับ
แล้วก็ใช้ดินสอเสร็จก็ใช้พู่กันเกลี่ยๆนะคะแบบนี้
ใช้วิธีการเกลี่ยๆให้มีความรู้สึกว่าเนียนเรียบ
ใช่แล้วนะคะ
ผมก็คิดว่ามันจะดูเป็นเขาเรียกว่า ไม่จงใจมากไป
ค่ะ
นะฮะลืมตาครับ
ด้านนี้ขยับมาใกล้ๆเลยนะมาด้านนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวมองไม่เห็นนี่
เห็นไหมฮะ คือ เขาเรียกว่าไม่เป็นทางการมากจนเกินไปถ้าเกิดว่าเราเป็นลิควิดเขียนมีความรู้สึกว่าโอเคจะต้องไปงานแล้วล่ะไปโอกาสพิเศษแต่ถ้าอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ มันจะแบบเป็นเส้นเป็น อ๋อ
สามารถที่จะ แต่งได้ทุกวันนะฮะ
ออกไปทำงานออฟฟิศต่างๆได้เลยทีเดียว
ไป ใช่ใช่ครับพบลูกค้าหรือว่าผู้หญิงที่ทำงานนะฮะ
ค่ะ
สามารถแต่งลักษณะแนวแบบนี้ได้เลย
อันนี้ก็เป็นการ เขียน
Liner นะครับ
liner ที่เป็นดินสอแบบด้านบนนะคะเพื่อให้ตาดูคมขึ้นนั่นเองนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยใน ที่เราจะแต่งในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบว่า smoky แต่ว่าไม่ smoky ดำเป็น smoky อ่อนๆนะคะที่สามารถที่จะแต่งไป ทางวันธรรมดาได้เลยแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปตอนกลางคืนอย่างเดียวนะคะพี่เอกเพราะปกติเนี่ยเวลาแต่ง smoky ต้องแบบไปงานเปรี้ยวๆอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่า smoky แบบนี้เนี่ย
อ่า
soft ๆก็สามารถที่จะไปเที่ยวแบบว่าตอนกลางวันก็ได้เนาะ
ใช่ครับ เห็นไหมฮะเราเกิด มีความรู้สึกว่าสีก็จะฟุ้งขึ้นในของเส้นล่าง
ค่ะ